สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้อากาศดีนะคะแต่ลมแรงนิดนึงนะมาถ่ายบรรยากาศรอบๆบ้านให้ดูนะคะ เนี่ยนะคะ ถ่ายบรรยากาศรอบๆบ้านให้ดู ลมแรงนิดนึงนะคะ วันนี้อากาศดีนะคะถ่ายบริเวณรอบๆบ้านให้ดูนะคะแต่ลมแรงนิดนึงนะ เนี่ยนะคะนี่เริ่มแต่หน้าบ้านเลย หน้าบ้านนะคะ ต้นคริสต์มาส บริเวณหน้าบ้าน นะคะ นี่คือต้นไม้ คือดอกไม้ที่ปลูกไว้นะคะ ไว้เริ่มเริ่มสวยแล้ว นี่อีกกระถางหนึ่ง บริเวณรอบๆบ้าน นะคะ เนี่ยนะคะ เดินไปจนกระทั่งถึงหลังบ้าน ห้องซันรูม นะคะก็ บริเวณหลังบ้าน อันนี้บริเวณที่ปลูกผัก ฮะ ยังไม่ค่อยขึ้นเท่าไหร่แต่ก็ฝนตก น่าดูเหมือนกัน เนี่ยนะคะ ถ่ายให้ดูนี่บริเวณหลังบ้าน รอบบ้าน นี่หลังบ้านนะคะ เพื่อนบ้าน ห้องซันรูมของเขา นะ ดูนะคะ แต่ละบ้าน หน้าร้อนก็จะเปิดแอร์ นะคะ อันนี้บริเวณระเบียงของบ้านของเรา ติดกับห้อง สัตว์หลวง เดินรอบหมู่บ้านเดินรอบเดินรอบตัวบ้านนะคะไม่ใช่รอบหมู่บ้านนะรอบหมู่บ้านจะไกลกว่านี้ นะคะเดินมาหน้าบ้านละ นะคะ บริเวณ รอบบ้านอันนี้บริเวณหน้าบ้านนะคะ อันนี้ก็ คือหน้าบ้านนะคะ หน้าบ้าน ตอนนี้จะสี่โมงละแดดจ้า นะคะนี่หน้าบ้าน แดดจ้ามาก